ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการทำกาแฟ cold brew หรือว่ากาแฟสกัดเย็นนะครับ ก็เตรียมเม็ดกาแฟนะ ผมใช้เม็ดกาแฟ ห้าสิบ กรัมนะครับ ก็มาบดกันก่อนนะ บดแบบหยาบๆนะครับ ที่บดทามอนะ ประมาณ ยี่สิบห้า คลิกนะครับ มันต้องบดสองรอบนะครับ เพราะว่ามันใส่ได้ทีละประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า กรัมนะครับ ก็เทเม็ดกาแฟลงเครื่องบดเลยนะครับ จากนั้นเราก็มาเริ่มบดกาแฟกันนะครับ ออกแรงนิดนึง บดเสร็จแล้ว สมมติว่าบดเสร็จสองรอบนะครับ <laughs> ก็ใช้ขวดของยี่ห้อทามอเหมือนกันครับ มันจะมีตัวกรองให้เลยนะ ก็กรอกผงกาแฟของเราลงไปนะครับ ในตัวกรองนะ ที่เป็นฟิลเตอร์ของเขาที่ให้มากับขวดนะครับ ก็กรอกจนครบ ห้าสิบ กรัมนะครับ จากนั้นก็จะมีตัวนี้เป็นตัวล็อกนะครับ ไม่ให้ไม่ให้เศษกาแฟออกมาปนกับน้ำนะฮะ ก็ใส่มันจะมีร่องของมันนะครับ ใส่ฮะ ใส่ลงไป ล็อกไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่ฝานะ ฝาตัวนี้ก็จะมีที่ล็อกเหมือนกันนะครับ ให้มันตรงร่องมันนะครับ ก็ใส่ลงไปนะครับ จากนั้นก็เอาผงกาแฟที่ใส่ตัวกรองลงไปในขวดของเรานะครับ บิดให้แน่นนะครับ จากนั้นก็เติมน้ำลงไปนะครับ ผมใช้น้ำประมาณ หกร้อยมิลลิลิตร นะครับ ก็คือเต็มขวดพอดีนะครับ สำหรับกาแฟ ห้าสิบ กรัมนะครับ เติมน้ำลงไปเลย เป็นน้ำเย็นนะครับ หรือว่าน้ำไม่เย็นก็ได้เหมือนกัน เติมน้ำลงไปให้เต็มขวดเลยนะครับ หกร้อยมิลลิลิตร จากนั้นก็ปิดฝาให้แน่นนะครับ หมุนปิดเข้าไปเลยนะ แน่นๆ นั้นก็พลิกนิดนึงนะครับ ให้กาแฟเข้ากับน้ำดีๆนะฮะ โอเค เข้ากันดีแล้ว เราก็นำขวดเนี้ยนะฮะ ไปแช่ในตู้เย็นนะครับ ช่องธรรมดานะครับ ประมาณ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงแล้วแต่ชอบนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันนะครับ ว่าผลงานจะออกมาเป็นยังไงนะครับ